น้องใหม่อีกหนึ่งรายการนะคะคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ รับเข้ามาใหม่ๆนะคะ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ ติดบุ้งกีนะคะ คันนี้นะคะ บุ้งกีเกษตรนะคะ ฝากกว้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องดีสีเดิมนะคะ สีเดิมทุกจุดเลยนะคะคันนี้ ลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่นะคะ บุ้งกีเกษตรของคูโบต้านะคะ ติดกับรถรุ่น สามสิบหก แรงม้านะคะ แอล เอ ห้าศูนย์แปด นะคะ ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบๆเลยนะคะ รีบเข้ามาลองมาจองได้เลยนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ เครื่องดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะจดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ติดบุ้งกีเกษตรนะคะ แอล เอ ห้าศูนย์แปด ค่ะ เครื่องดีมากเลยนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ เร็วนะคะ ขับง่ายคล่องตัวเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามาเยอะนะคะ เป็นรถที่ติดตักนะคะ หรือว่าบุ้งกีนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด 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 ค่ะ รถคันนี้นะคะ จอดที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ เข้ามาชมเข้ามาลองได้นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รถสวยคุณภาพดีเกรดพรีเมียมนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ